FIFA Online สี่ New Update Legend of the Loan แอล โอ แอล Class พบกับความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป มหาเทพเจสซี่ลินกาโดนำทัพ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ที่สรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่งท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เป็นไงตรงสคริปต์เป๊ะๆฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ช่องของเราในช่วงนี้ถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนัก ทุกปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจชั้นดีนะครับ ในช่วงที่จิตใจห่อเหี่ยวนะฮะ ในช่วงที่กด เอฟ ห้า นะครับ ตามข่าวใน Twitter ว่าเมื่อใดแมนยูไนเต็ดจะปิดดีล <laughs> แฟนช่องที่เคารพรักทุกท่านครับ คืนนี้ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ จะเป็นการกลับมาโคจรนะ พบกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเจอกันของคู่ชิงปี สองพันสิบแปด เป็นการรีแมตช์ เรอัลมาดริดพบกับหงแดงลิเวอร์พูล มาเฟียสเปนปะทะตัวตึงอังกฤษ นอกจากจะเป็นการทราบว่าใครจะเป็นผู้ประกาศศักดานะครับ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะครองเจ้ายุโรป นอกจากนี้อาจจะเป็นการทราบผลรางวัลบัลลงดอร์ในซีซั่นนี้ก็ได้ ถ้าเกิดมาดริดได้โอกาสที่คาริมเบนเซม่าจะได้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆ ถ้าเกิดเป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้ก็มี สอง ตัวเต็งอย่างซาดิโอมาเน่หรือแม้กระทั่งโมเมดซาร่านะครับที่อยู่ในแคนดิเดต ผมไปเช็คจากคอมเมนต์แฟนบอลต่างประเทศ อัตราการต่อรองนะครับ ทางฝั่งมาดริดก็เบนเซม่าเนี่ยเต็งหนึ่ง ทางฝั่งของลิเวอร์พูลซาดิโอมาเน่นะ ดูจะมีน้ำหนักมากกว่าโมเมดซาร่าแบบว่าเหลื่อมๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าลิเวอร์พูลได้ บัลลงดอร์นะครับ อาจจะเป็นนะ อาจจะเป็นซาดิโอมาเน่ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สามารถคอมเมนต์แสดงทัศนะหรือแม้กระทั่งทายผลสกอร์กันมาได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยิงกันหลายลูกอยู่นะ เผลอๆเนี่ยอาจจะถึงต่อเวลา มากันที่ข่าวแรกครับ ตะกี้พูดถึงซาดิโอมาเน่ รายงานจากเลกิปทางฝั่งฝรั่งเศสครับ บาเยิร์นมิวนิกมีข่าวว่าใกล้แล้วนะ ที่จะตกลงสัญญา สาม ปีกับซาดิโอมาเน่ มาเน่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะของลิเวอร์พูลที่มีข่าวว่าอาจจะอำลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ ซาดิโอมาเน่ครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร ส่วนทางบาเยิร์นก็มีข่าวว่าอาจจะต้องเสียโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไป ก็คงจำเป็นที่จะต้องหากองหน้าหรือว่าตัวรุกเข้ามาเพิ่มเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ก็เล็งไปที่ซาดิโอมาเน่ซึ่งมาเน่เองก็ยังไม่ตอบเรื่องของอนาคตที่ชัดเจน หลังจากจบนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอนาคตของซาดิโอมาเน่น่าจะค่อนข้างเคลียร์นะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะ ซึ่งมาเน่นะครับเปิดเผยความจริงว่าตัวเองนั้นเคยเกือบย้ายไปอยู่แมนยูแล้วมาฟังมาเน่รำลึกความหลังให้ฟังกันเลยดีกว่า มาเน่บอกว่า ผมต้องบอกว่าผมเกือบได้ย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจริงๆ ทำสัญญาไว้ที่นั่นตกลงไว้หมดแล้วพร้อมจะย้ายแล้ว แต่ก็มาคิดว่าไม่ดีกว่า อยากไปลิเวอร์พูล สุดท้ายก็ถูกโน้มน้าวนะ โดยโปรเจกต์ของเจเกนคล็อปเรื่องของประวัติศาสตร์สโมสรโปรเจกต์แผนงานความสำเร็จเงินเงินทองทองโอกาสในการได้ลงสนาม อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนั่นคือเรื่องของผู้จัดการทีมและผมก็ไม่แปลกใจที่ทำไมซาดิโอมาเน่ ย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูล ด้วยคำโน้มน้าวนะในโปรเจกต์ของเจเกนคล็อป อิจฉาลิเวอร์พูลมากเลยครับที่มีเจเกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีมนะ เสียนักเตะคนไหนได้แต่เสียเจเกนคล็อปไม่ได้ ล่าสุดต่อสัญญาแล้ว <laughs> ข่าวต่อไปมากันที่คริสวีเลอร์ครับนักข่าวของ Daily Mail Tier สาม รายงานข่าวบอกว่าพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ตะกี้อ่านข่าวมาเน่นะฮะ พอเข้าสู่เนื้อหาข่าวแมนยูข่าวแรกแม่งหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเลยคริสวีเลอร์บอกว่าพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ จะได้รับเงินปันผลจากหุ้นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ากระเป๋าตัวเองสิบเอ็ดล้านปอนด์ จะจ่ายเงินวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน หนี้สินสุทธิของสโมสรนะครับเพิ่มขึ้นให้สองล้านปอนด์คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนี้สินยอดรวมนะครับณตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เอดิสันคาวานี่ครับล่าสุดให้สัมภาษณ์เป็นครั้งสุดท้ายนะก่อนที่จะอำลาสโมสรไปแบบ หมดสัญญา สถานีปลายทางต่อไปอาจจะเป็นลาลิก้าสเปนสำหรับเอดิสันคาวานี่ แต่เดี๋ยวมาฟังนะครับบทให้สัมภาษณ์นะฮะกล่าวคำอำลาสโมสรแล้วก็แฟนๆ คาวานี่บอกว่า ผมไม่มีอะไรนะที่จะต้องพูดเลยนอกจากคำว่าขอบคุณต่อแฟนๆทุกๆคนและก็สโมสรแห่งนี้ แฟนๆเนี่ยแสดงให้ผมเห็นถึงความเคารพนับถือ ตั้งแต่วันแรกนะที่ผมมาที่นี่ ผมคิดเสมอว่าพวกเขาคงตระหนักดี ถึงการทำงานหนักของผม ผมพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ ผมพยายามทำให้มันเต็มที่ทุกอย่างเพื่อทีมทีมนี้ รู้สึกซาบซึ้งอย่างมากเลย แล้วก็ จำเป็นที่จะต้องบอกลาสโมสรแห่งนี้นะแต่ว่าจากไปด้วยความทรงจำดีๆที่มีต่อแฟนๆแล้วก็ทีม สิ่งหนึ่งที่รู้สึก ผิดหวังเล็กน้อยก็คือการที่เรามีซีซั่นที่เล่นกันได้แบบดีอ่ะ ดีมากๆเลยก็คือปีที่แล้ว แต่เนื่องจากไม่สามารถมีแฟนๆเข้าไปรับชมเกมในสนามได้ก็ตามนั้นนะครับซีซั่นที่แล้วนะอุตส่าห์เล่นดีแต่ก็ไม่มีแฟนๆเข้ารับชมเกมในสนาม พอมาในซีซั่นนี้ตั้งเป้าหมายมีส่วนร่วมมากขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ สุดท้ายท้ายสุดอยากจะขอบคุณแฟนๆ จากก้นบึ้งของหัวใจ พวกเขาแสดงความรักต่อผมอย่างมาก นั่นมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากๆนะสำหรับอาชีพนักฟุตบอล และคาวานี่ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายถึงผู้เล่นที่เขาคิดว่าฟอร์มคงเส้นคงวาทำผลงานได้ดีให้กับทีมในซีซั่นนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นที่โดดเด่นในซีซั่นนี้นะ แล้วก็คนที่แสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอ เล่นได้ดีต่อเนื่อง และอยู่เคียงข้างเรา นั่นคือคริสเตียโนโรนัลโด อาจจะมีช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขาไม่สามารถยิงประตูได้ ซึ่งมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะ เมื่อคุณเป็นกองหน้า แต่คริสเตียโนน่าจะเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียว หรือไม่กี่คนที่แสดงออกถึงความสม่ำเสมอมากที่สุด หลังจากที่โรนัลโดเข้ามา ถ้าจะให้หาอีกสักคนหนึ่งก็คงเป็นดาบิดเดเคอา นั่นแหละครับ ตามนั้นนะ <laughs> โดเดยูไนเต็ด ดังนั้นเมื่อรวมกันพวกเขาทั้งคู่ ผมจึงให้เป็นผู้เล่นที่สม่ำเสมอ และก็ดีที่สุดในทีม โชคดีนะ เอลมาทาดอผี ยังจำสองลูกที่ยิงใส่เซาท์แฮมป์ตันได้ ในวันกลับมาโกงความตายที่เซนต์แมรี่ ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ผมก็พยายามไปไล่หามาให้นะครับ ว่ามันมีอะไรคืบหน้าหรือว่าอัปเดตบ้าง ข่าวจากเลกิฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อเบื้องต้น สอบถามเบื้องต้นสำหรับดีลของมุคิเอเล่ครับ แบ็คของไอเบไลซิก ซึ่งมุคิเอเล่เคยทำข่าวไปแล้ว มีราคาค่าตัวประมาณ สิบ ล้านยูโร ถึง สิบห้า ล้านยูโร นอกจากนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับมานูโคเน่ กองกลางของมุนเช่นกักบักครับ ที่ราฟรังนิกมองว่านักเตะคนนี้มีศักยภาพ potential ดี แล้วก็สอดส่องมาหลายปีแล้ว นอกจากแมนยูก็มีแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ยูเว่ที่สนใจดาวเตะคนนี้ ก็สำหรับมูคิเอเล่ หลายๆคนน่าจะคุ้นหูไปแล้ว แต่ว่ามานูโคเน่เนี่ย น้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เหลือสัญญา สาม ปีกับมุนเช่นกักบัก เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ซี เอ็ม แล้วก็สามารถถอยมาเล่น ดี เอ็ม ได้ อันนี้เป็น stat analysis คร่าวๆที่ผมไป cap มาให้จาก Transfer Market เล่นเป็น ซี เอ็ม เล่นเป็น ดี เอ็ม ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้ตัวที่เป็น top tier เนี่ย อาจจะมาถึงรายชื่อเหล่านี้ที่เป็นมิสเตอร์วูอ่ะ เออ ใครวะ เพชรในตม พวกนี้ก็ได้ เออ จำชื่อไว้นะครับ มานูโคเน่ ซามูลลักเฮิร์ต tier ห้าของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว รายงานข่าวนะครับบอกว่าเอเย่นของดีนเฮนเดอร์สันวันบิซาก้าและน้องเบรนดอนวิลเลียม ได้สอบถามถึงความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะในการดูแลกับทางสโมสร ถ้าเกิดไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮาก จะพยายามหาทางออกครับ ให้ตัวนักเตะในการดูแลของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเอเย่นของน้องดีน ของวันบิซาก้าของเบรนดอนวิลเลียมเนี่ย ได้ย้ายทีมไง ก็ในเมื่อไม่ใช้งานจะให้อยู่ไปทำไม วันบิซาก้ามีข่าวกับคริสตัลพาเลซแต่ว่าดีลไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่นะ ดีนเฮนเดอร์สันมีข่าวกับนิวคาสเซิลส่วนวิลเลียมต้องรอดูว่าจะเอาอย่างไร จะปล่อยให้ยืมตัวหรือว่าขายขาด นักข่าวสายอิสระนะโจนาธาน tier สามจัด tier system รอบหน้าต้องขึ้นเป็น tier สองได้แล้ว เขาบอกว่าเอริกเทนฮากต้องการดูฟอร์มของเจ้าหนูเจมส์การ์เนอร์ในช่วง pre-season จะได้ทำการประเมินผลงานแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะให้อยู่ต่อหรือว่าปล่อยยืม ไม่สำคัญว่าฟอเรสจะสามารถเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ เทนฮากต้องการประเมินนะ ด้วยตาตัวเองในช่วง pre-season ค่อยตัดสินใจนะครับว่าจะเอาอย่างไรต่อไปฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ confirm ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสร ที่สนใจคว้าตัวเจ้าหนูเมาคอม เอ บี โอ ว ผมอ่านชื่อถูกไหมเนี่ย กองหน้าของดาร์บี้เคาน์ตี้วัย สิบแปด ขวบ สัญญาจะสิ้นสุดลงนะครับในช่วงเดือนหน้า เหตุผลที่แมนยูมีข่าว ก็คงเป็นเพราะว่าสตีฟแมคคาเรนที่เคยทำงานที่ดาร์บี้ มาอยู่แมนยูอาจเป็นปัจจัยแต่ว่า ยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้หรือไม่ เมาคอม อี เอส พี เอ็น ครับ tier สามรายงานข่าวโดยรอบดอสัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีความสนใจในการเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ เอริกเทนฮากต้องการสร้างยุคใหม่ก้าวไปข้างหน้า ด้วยการนะครับซื้อแฟรงกี้เดยองนะเข้ามาร่วมทีม เนื้อหาข่าวข้างในครับ ตอนนี้บาร์เซโลนากำลังมองหาตัวแทนของแฟรงกี้เดยองอยู่ ยึดจากสายสเปน tier หนึ่ง เมื่อวานนี้ที่ผมอ่านข่าวออกคลิปไป บาร์เซโลนาต้องการเบร์นาโดซิลบา กำลังมองหาตัวแทนของแฟรงกี้เดยอง แล้วก็ตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ แต่แมนยูคิดว่าเป็นตัวเลขที่มันมากเกินไป โอ้ยแพงเกิน ลดหน่อยได้ไหม รอบดอสันนะครับ เชื่อว่าจะสามารถต่อรอง ให้ตัวเลขมันลดลงมากกว่านี้นะ จากสถานะทางการเงินของบาร์ซ่านั่นเอง คิดว่าแมนยูสามารถต่อรอง ขอลดราคาค่าตัวได้ ยึดจากสปอร์ตเมื่อวานนี้ที่ผมก็อ่านออกคลิปไปนะครับ บาร์เซโลนาต้องการเงินสด ถ้าเกิดไปเอานักเตะเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงเช่น ให้ไปสามสิบล้านแถมมาซิยาวไป เขาอาจจะด่ากลับมา <laughs> หลอกเล่นหลอกเล่นเขาอาจจะไม่เอานะครับเพราะเขาต้องการเงินสดนะเขาไม่เอานักเตะพ่วงกับเงินน่ะ มาร์ตินแบ็กเบิร์นครับ ผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ได้มีความสนใจในตัวแฟรงกี้เดยอง คนนี้ผมไม่เคยอ่านข่าวเลยนะ นะมาตินเนี่ย แก confirm ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้สนใจแฟรงกี้เดยอง เป้าหมายของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับคือคาวินฟิลิปต่างหากแต่โอกาสคว้าตัวมันลำบากเนื่องจากลีดรอดตกชั้น นักเตะทีมชาติอังกฤษด้วยค่าตัวนะฮะค่า เอช จี มันแพง นอกจากแฟรงกี้เดยองนักเตะคนหนึ่งที่ซิตี้นะที่เขาเขียนข่าวว่าไม่ได้สนใจก็คือน้องไรซึ่งน้องไรเนี่ยอย่าว่าแต่แมนซิตี้เลย เชลซีช่วงนี้ก็เงียบๆนะครับไม่ได้มีข่าวโยงกับไรมานานแล้ว ทางฝั่งแมนยู ผมจำได้ว่าผมอ่านข่าวเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วว่า เอริกเทนฮากไม่คิดว่าการทุ่มเงินซื้อไรจำเป็นขนาดนั้นราคาค่าตัวแพงเกินถามว่าเก่งไหมเก่งแต่มึงแพงไงณตอนนี้สื่อที่มีความน่าเชื่อถือ tier สูงทางฝั่งอังกฤษ รายงานข่าวนะครับมีเพียงแค่แมนยูที่สนใจแฟรงกี้เดยอง ไปยึดจากสายสเปนหรือแม้กระทั่งสายฝรั่งเศส ก็มีแมนยูอีกนั่นแหละครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะที่สนใจแฟรงกี้เดยองแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังไม่ได้กระโจนเข้ามาร่วมดีลของแฟรงกี้เดยอง ข่าวต่อไปนะฮะมากันที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ อัปเดตข่าวดีลหลักของแมนยูในตำแหน่งสไตรเกอร์ดาวินนูเยสในพอดแคสต์ Here We Go ยังคง confirm นะครับว่าดาวินนูเยสจะย้ายออกจากเบนฟิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงซัมเมอร์นี้มีข่าวลือมากมาย แต่เขานะครับสนใจย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว tier ห้า บอกว่าเมนเดสเอเย่นของคริสเตียโนโรนัลโดกำลังทำงานเพื่อแมนยูครับทำงานอย่างหนักเลย ในการช่วยให้สโมสร สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวินนูเยสได้ นะตอนนี้อยู่ในช่วงการเจรจา สาเหตุที่มันเจรจาลำบากเนื่องจากแมนยูไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เขาก็บอกว่าเมนเดสจะพยายามทำงานนะครับตรงนี้เพื่อให้แมนยู อยู่ในจุดตำแหน่งที่มันดีในการคว้าตัวได้ ลอรี่บิทเวลครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง สายตรงแมนยูจาก The Athletic ยู เค แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางตัวดาวินนูเยส ไว้ใน list กองหน้าที่อยากได้มากที่สุดในการเสริมทัพนะครับช่วงซัมเมอร์นี้ เมนเดสซูเปอร์เอเย่น จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการเจรจาดีลนี้ด้วย ทำให้สามารถเพิ่มความเป็นไปได้ในการที่นูเยสจะย้ายมาร่วมทีมแมนยู จะเข้ามาจัดการดีลนี้ด้วยตัวเอง เอาละเว้ยเอาละว่า <laughs> โรมาโน่นะครับก็บอกว่าแมนยูยังไม่หมดหวัง วิดเวลก็บอกว่าโอเคเมนเดสจะช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเท่ากับว่าดีลของดาวินนูเยสนะตอนนี้ยังไม่ได้ล่มนะครับเรายึดจากฟาบริซิโอโรมาโน่และลอรี่วิดเวลจะทำให้น้ำหนักข่าวทางฝั่งฝรั่งเศสจาก อาร์ เอ็ม ซี ที่เขาบอกว่า นูเยสเนี่ยปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธนิวคาสเซิลเพราะว่าไม่ได้ไปเตะ ยูฟ่าจะไม่เล็ก น้ำหนักความน่าเชื่อถือมันลดน้อยลงไปนะครับเนื่องจากโรมาโน่เขาอยู่สายกลางถูกไหม แล้วก็สื่ออังกฤษ tier หนึ่งสายตรงแมนยูอย่างวิดเวลเนี่ย เรียนข่าวตรงกัน สองที่ตรงกันอะทำให้ข่าวจาก ไอ เอ็ม ซี เนี่ยน้ำหนักลดน้อยลงไปให้น้ำหนักไปที่โรมาโน่แล้วก็ลอรี่วิดเวลนะครับว่า ดาวินูเยสยังไม่ปฏิเสธแมนยูนะครับแล้วก็เมนเดสเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาและช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผลอๆดิวนูเยสที่เป็นมหากาพย์เหมือนอารมณ์ซานโชอ่ะลากยาวเป็นจบตลาดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า ดิวของแฟรงกี้เดยองส่วนตัวผมเชื่อว่าจะจบก่อน วัน deadline บาร์เซโลนาสิ้นเดือนหน้าไง ก็คงต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวจากสปอร์ตเมื่อวานเขาก็บอกว่าแมนยูพยายามเร่งรีบให้เดยองตัดสินใจ คุยกับเทนฮาให้รู้เรื่อง ถ้าเกิดยังไงก็ไม่มาเนี่ยจะได้ move on ไปเอาดีลอื่น พูดถึงดีลกองกลางนะครับ ในตลาดก็ น้อยนะ <laughs> สมมุติว่าไลเมอร์ไปอยู่อ่าไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ตัวละครลับที่เคยมีข่าวอย่างเจ้าปาลินญา นี่ล่าสุดมีข่าวกับวูฟแฮมตัน จะมาแทนที่ใครล่ะรูเบนเนเวส ปัจจุบันนะครับแมนยูกับรูเบนเนเวสยังไม่ได้มีข่าว โยงมาจากสื่อหลักสื่อ tier หนึ่ง tier สองอะไรพวกนี้ยังไม่ได้มี และบรูโน่แฟร์นันไปทำหน้าที่เป็นเอเย่น <laughs> ผมเห็นลงรูปนะ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับโรมาโน่นะฮะทำการรีทวิตแล้วก็มี แฟนๆที่ติดตามเนี่ยเห็นนะครับว่ารีทวิตอีกรอบนึง ว่าแมนยูได้เล็งเป้าไปที่เปาตอเรส ของบียาเรอัลครับที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน รายชื่อนะใน list รายชื่อ สามถึงสี่ ตัวเลือกสำหรับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับอย่างเป็นทางการ อยู่ในช่วงการตัดสินใจของเอริกเทนฮาก แล้วก็ เนื้อหาทวิตที่โรมาโนรีทวิตเนี่ยเขาเขียนถึงเชลซีด้วยว่าให้ความสนใจในตัวกองหลังชาวสเปนเช่นเดียวกัน ค่าฉีกสัญญานะครับประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโรแต่สาเหตุที่โรมาโนรีทวิตตัวเองอีกรอบหนึ่งนะผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับประโยคนี้ ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโร แล้วก็เอริกเทนฮาก ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ น่าจะกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาทิมเบอร์หรือว่าจะเอาเปาตอเรสหรือว่าจะเอาแม่งทั้งคู่เลย ถ้าเกิดเอาทั้งคู่เนี่ยงบประมาณในการเซ็นเดยองหรือแม้กระทั่งเนเวสไลเมอร์ อาจจะลดน้อยลงไปและคุณต้องไม่ลืมนะครับว่า ยังมีดาวินูเยสอยู่อีกและดีลขาออกเนี่ยจะสามารถทำเงินให้กับแมนยูได้มากมายขนาดไหน จะสามารถขายมาซิยาวขายวาบิซาก้าได้ไหม อืมนะก็ต้องคำนวณเงินดีๆนะครับดีลแรกในการลงตลาดในการจ่ายเงินเนี่ยสำคัญมากๆมันจะเป็นโดมิโนกระทบ ไปต่อที่ดีลอื่นๆนะครับต่อจากเนี้ยดีลสองดีลสามว่า จะเหลืองบประมาณประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าสื่อ เทียบนๆเนี่ยเขาเขียนข่าวบอกว่าแมนยูมีงบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเพราะฉะนั้นต้องใช้งานดีๆนะ <laughs> ต้องบริหารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของตังค์ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ส่วนเชลซีเนี่ยเหมือนกับข่าวเขาเอียงไปทางชูกุนเด้น่าจะไม่ได้สนใจเปาตอเรสเท่ากับแมนยู แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีข่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับเกี่ยวกับดีลของเปาตอเรสแล้วก็ ยูเลียนทิมเบอร์นะ ตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับจะมีคลิปลงวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งแล้วก็ผมขออนุญาตหยุดวันจันทร์นะครับ โอเควันจันทร์ไม่มีคลิปเช้าแต่มาในรูปแบบของไลฟ์สดในช่วง สองสาม ทุ่มใครมีอะไรจะถามหรือว่ามีอะไรจะพูดคุยนะฮะ หรือว่า จะให้บ่นอะไรนะ <laughs> มาเจอกันได้นะครับไลฟ์สดวันที่สามสิบเด้อพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ